สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย ครูนุ้ยจะมาสอนคณิตศาสตร์ของเราเองนะ ทีนี้ในคลิปนี้นะคะ ครูนุ้ยจะมาทบทวนในบทที่หนึ่งของเรา นะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องเปิดแบบฝึกหัดในเล่มแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะลูก เปิดไปในหน้าที่ แปด ก่อนเลยดูจากตรงนี้นะคะ หน้าที่ แปด เนี่ยจากโจทย์เนี่ยเขาบอกให้เราเขียนและอ่านตัวเลขอาราบิกเป็นตัวเลขอาราบิกอะไรเอ่ย ตัวเลขอาราบิกตัวเลขไทย และก็ตัวหนังสือด้วย ทีนี้จากโจทย์เขาให้มาอย่างข้อที่หนึ่งเนี่ย ให้มาก็คือ แปดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด เวลาเราเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกเนี่ยนะคะ ให้เราไล่จากตรงนี้เลย ไล่จากหลัก นะคะ แปดล้านใส่คำว่า เก้าแสนเจ็ดหมื่นสามพัน หลักล้านกับหลักพันเห็นไหมลูก มันจะต้องใส่คำว่าคือเครื่องหมายที่เป็นตัวหลักของมัน สองร้อยแปดสิบเอ็ด เขียนเป็นตัวเลขไทยเช่นกันค่ะ นะคะ เมื่อเราได้ตัวเลขอาราบิกแล้วก็มาเขียนเป็นตัวเลขไทยเนี่ยไม่ยาก จากนั้นในโจทย์ข้อที่สองเขาให้ตัวเลขมาก็คือ สองล้าน หกแสน แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเก้า เวลาเขียนเป็นตัวหนังสือก็สะกดตามนี้เลย พยายามสะกดคำให้มันถูกต้องนะคะ มันถึงจะได้คำตอบที่ถูกต้องนะ ต่อไป ในข้อถัดไปเนี่ย อันนี้คุณยกตัวอย่างข้อนะคะ ในแบบฝึกหัดในหน้าที่เก้าให้เราดูเลยนะ การหาค่าประจำหลักของเลขโดดในแต่ละหลัก อันดับแรกเลยเขาให้เราเติมหลักก่อน จากนั้นให้เติมค่าประจำหลัก จากนั้นให้บอกว่าค่าของเลขโดดนั้นน่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ข้อที่หนึ่ง อันนี้คุณขีดเส้นใต้ให้แล้วนะ ตัวเลขสีแดงมาเลย สามล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสิบห้า หลักของเลขสามที่ขีดเส้นใต้คือหลักล้าน ค่าประจำหลักของมันคือหนึ่งล้าน ส่วนค่าของเลขโดด เลขโดดที่ขีดเส้นใต้คือเลขสามถูกต้องไหม มันอยู่ในหลักล้าน ฉะนั้นค่าของมันคือสามล้าน ข้อที่สอง ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้คือเลขห้า ตัวนี้เวลาเราอ่านคือ ห้าสิบหกล้านสามพันสองร้อยหกสิบแปด ค่าประจำหลักคืออะไรเลขห้า สิบล้านถูกต้องไหม ค่าประจำหลักค่าหลักคือสิบล้านถูกต้องไหมลูก ค่าของเลขโดด เลยมานี้ไอ้นี้คือเลขห้าถูกต้องไหมก็เป็นห้าสิบล้าน ส่วนข้อที่สามให้นักเรียนไปทบทวนเองว่านักเรียนคิดถูกหรือทำได้ไหมนะคะ ต่อไป ข้อที่สองยังอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าเก้านะลูก เขาให้เราหาค่าของเลขโดดที่มีค่ามากที่สุดและมีค่าน้อยที่สุดในโจทย์ที่เขาให้มา ข้อหนึ่ง โจทย์ข้อหนึ่งคือ สี่ล้านสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด ค่าที่มากที่สุด ตัวเลขที่มากที่สุดในตัวนี้คือ ดูได้ยังไงว่าตัวไหนมากที่สุด คือตัวเลขที่มันอยู่หน้าสุดนี่แหละ คือตัวเลขที่ที่มีค่ามากที่สุดใช่ไหมคะ ค่าของมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้ หมายเลขสี่อยู่ในหลักสี่ล้าน ฉะนั้นคำตอบคือ สี่ล้าน ตัวเลขที่น้อยที่สุด คือตัวที่อยู่หลังสุดนะคะ ตรงนี้เลขโดดที่น้อยที่สุดคือเลขแปด หน่วยคือเลขแปด ส่วนตรงนี้โจทย์ข้อที่สอง โจทย์ข้อนี้ สิบเจ็ดล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบหก ตัวเลขครูนุ้ยบอกไปแล้วว่าตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดคืออยู่หน้าสุด หนึ่งตัวนี้อยู่หน้าสุด มันอยู่ในหลักอะไรล่ะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะคิดในใจนะ และตัวเลขที่มีค่าที่น้อยที่สุด คือตัวเลขหลังสุดก็เอามาเติม ข้อที่สาม ไปคิดเองนะคะว่าตัวไหนอยู่หน้าสุด ตัวไหนอยู่หลังสุดและมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ไปข้อถัดไปนะ ข้อที่สาม เขาให้เราตอบคำถามดังนี้ ยังอยู่ในหน้าเก้านะลูก สำหรับคนที่ทำไปแล้วสามารถเอามาทบทวนได้นะคะ ว่าเราทำถูกต้องไหม ข้อหนึ่ง หกล้านห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เขาถามเราว่าเลขหกอยู่ในหลักใด เลขหกอยู่ในหลักไหน หลักล้านถูกต้องไหมคะ หกมีค่าเท่ากับเท่าใด หกมีค่าเท่ากับหกล้านเลย เขาถามเราว่าถ้าไม่ใส่ศูนย์ ยึดตำแหน่งของหลักแสน ถ้าไม่ใส่ศูนย์ยึดตำแหน่งของหลักแสน หกมีค่าเท่ากับเท่าใด คือเอาง่ายๆว่าดึงเลขหกมาแทนที่หลักแสน คำตอบคือเท่ากับหกแสน ดูข้อที่สองนะ เจ็ดร้อยสี่สิบสองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ สี่ หมายเลขสี่คือตัวที่คุณวิดาสีแดงและขีดเส้นใต้ อยู่ในหลักใด สี่อยู่ในหลักใดคะ สี่สิบล้านถูกต้องไหม อยู่ในหลักสิบล้านนะคะ สี่มีค่าเท่ากับเท่าใด สี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบล้านถูกต้องไหมลูก ถ้าไม่ใส่ศูนย์ ยึดตำแหน่งของหลักหน่วย สี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สมมุติไม่ใส่ศูนย์ยึดตำแหน่งของหลักหน่วยคือหลักนี้ คือกระเถิบ ตัวเลขสี่เนี่ยก็เถิบขึ้นมาจากมันอยู่หลักสิบมาอยู่หลักนี้มาอยู่หลักล้านเนี่ยฉะนั้นสี่ตัวนี้จะเท่ากับ สี่ล้านนะคะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดในหน้าแปดและหน้าเก้าครูทำคลิปมาให้เราดูเพื่อดูว่านักเรียนทำถูกต้องไหมและคิดถูกต้องหรือไม่ สำหรับ ในแบบฝึกหัดในหน้าถัดไปเป็นเป็นการเทียบนะคะว่าค่าตัวไหนมีมากค่าไหนมีมากกว่าค่าไหนมีน้อยกว่าน้อยกว่าเนี่ยเชื่อว่านักเรียนน่าจะทำได้และการกระจายเนี่ยในแบบฝึกหัดในหน้าถัดไปเนี่ยนะลูกเราเคยทำแล้วตอนที่มีแบบฝึกหัดให้ไปตอนเรียนแรกๆเลยฉะนั้นมันเป็นการทบทวนนะคะหวังว่านักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นเนาะสำหรับคลิปนี้นะคุณนุ้ยไปแล้วนะคะสำหรับคลิปหน้าคุณนุ้ยจะมาทบทวนเรื่องการประมาณค่าให้เราดู นะคะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ